ครับผมกล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับซาเฟียดซาเฟียดสุขุสุขคนนะครับสวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ชั่วโมงนี้นะครับพินกสิมาสอนเป่าแคนนะครับไล่สุดสะแนนนะครับ อี พี สองนะครับพี่น้อง อ่า มองนี้ก็สิเป็นมองโอละนอนละพี่น้องครับ อี พี สองนะครับ อี พี แรกเป็นยังไงแน่นอนครับพี่น้องเป่ากันได้ไป นะครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ อ่า พินใส่ขีสูตรนะครับบอกแนวทางให้อุดที่เมียสแนนนะครับ ตัวซ่อนสองตัวนะครับ แล้วบัดนี้คันผู้ใดฝึกคล่องแล้วก็เอาออกนะครับพี่น้องเอาออก โดยใส่นิ้วก้อยนะครับพี่น้อง กดลงไปที่เมียสแนนนะครับใส่ใส่มือนะครับเห็นไหมครับซ่อน สองตัวเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ ซ่อนนิ้วก้อยนะครับกับนิ้วนางนะครับพี่น้องแล้วเราก็เป่านะครับเดี๋ยวพินสิเป่า ให้เบิ่งซะก่อนนะครับ อ่า ไปหอดมองลง มีเลโดลาเลโดลาซอนแล้วก็หมอลำกับสีโอละนอนะครับต่อเลยนะครับพี่น้อง เริ่มกันเลยครับ นี่ครับ พอแต่เฮาลงซ่อนแล้วครับพี่น้องโอละนอมันอยู่หม่องใดเนาะครับพี่น้อง มาเริ่มกันเลยครับ ต่อกันเลยครับ หมอลำกับสีลำนะครับโอละนอ แค้นนะครับอ่าเป่านะครับโดมีโดมีโดมีเลโดลาโดเลโดลาโดเลโดลาซอนตรงสุดท้ายของหมอลำ ลงนะครับพี่น้อง บัดนี้นี่ โอละนอนี่แค้นปองไหนนะครับแค้นกับเป่านะครับซอนลาโด ซอนลาซอนลาโดซอนลาซอนลาซอนลามี ซอนมีซอนมีซอนมีเล โดลาโดเลโดลาซอน พอได้เป่าจบปุ๊บก็ต่อโดมีโดมีโดมีเลโดลาโดเลโดลาโดเลโดลาซอนนะครับ เดี๋ยวพินสิเป่าสู่ฟังนะครับ ช่วงนี้นะครับใส่การพ่มนิ้วนะครับช่วงนี้ครับช่วงนี้มาฮอดปีนะครับใส่การชมพ่มนิ้วนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวพินสิเป่าให้ฟังอีกสักหน่อยโอละนอนะครับแค้นกับสิเป่า อันนี้คือหลายเง่าเกินไปอ่า บางเที่ยหมอลำบางคนก็สิ อ่าขึ้นไวนะครับพี่น้องเฮาก็ตัดลงให้มันสั้นๆลงนะครับพี่น้องเฮาก็เป่าสั้นๆลง อ่าโดมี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 เลโดลาโดเลโดลาโดเลโดลาซอนนะครับหน่อยๆนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เฮาก็เป่าสั้นๆลงนะครับเพื่อว่าหมอลำนะครับก็สิ เดินก่อนต่อนะครับบัดนี้ หมอลำสิเดินก่อนต่อจังใดนะครับพี่น้อง หมอลำก็สิว่า แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุ คุณพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง อ่ากูกูสันโธโกนาคณโมคสปุโคตโมละคุณราศีอริยาเมตโยล้วนตนอพุทโธสาธุเด้อจงมาปกมาบังจงมากังมาเดือมหมอลำไว้ ช่วงนี้เฮาสิเป่าจังใดเนาะครับพี่น้อง มาเริ่มเลยครับพี่น้องเดี๋ยวพินสิพาทองโนดนะครับนี่เลยครับพี่น้อง ซอนซอนซอนนี่ครับเดี๋ยวพินสิพาทองนะครับ อ่าเดี๋ยวจังว่าสาธุสาธุนี่ครับต้องเป็นหมองนี้นะครับพี่น้องก็ร้องว่าซอนซอนซอนโดละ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 ซอนสี่เทือนะครับพี่น้องมีเรโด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 นี่ก็สี่เทือนะครับมาเริ่มกันเลยครับซอนซอนซอนโดละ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 ซอนมีเรโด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 ละโดเรโดละโดเรโดละโดเรมีซอนมีเรโดเรมีโดเรมีซอนมีเรโดละโดเรมีซอนมีเรโดละเรโดละโดเรโดละโดเรโดละโดเรมีซอนมีเรโดเรมีโดเรโดทีโดเรโดมีโดเรโดทีโดเรโดมีโดเรโดมีโดมีโดมีเรโดละโดเรมีซอนมีเรโดเรมีโดเรมีเรโดละเรโดละซอนนะครับ ช่วงนี้แหละครับ พอจะจบปุ๊บเขาก็หมุนขึ้นมาเป่าที่แรกไหมครับ ซอนซอนซอนโดละซอนโดละซอนโดละซอนนะครับหรือว่าสิเป่าซอนตัวเดียวก็ได้ครับซอนโดละซอนไปเลยก็ได้ครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับหรือสิเป่าตัวนี้โดละซอนสามรอบก็ได้ครับอ่าสองรอบก็ได้ตัวนี้สามรอบสองรอบก็ได้แล้วแต่ผู้ถนัดเนาะครับก็สิวนไปวนมาอยู่นี่แหละครับจน อ่า จงมาปกมาบำจงมากังมาเหลื่อมหมอลำไว้ เฮาก็อวยหาหมองลงครับที่นี่สมมติว่าเฮาเป่ามาฮอดนี่เนาะครับเฮาก็ลงหมองนี้เลยครับอ่าจบหมองนี้เอาตัวท้ายนี่ครับมาใส่หมองนี้เลยครับ ซอนซอนซอนโดละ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 ซอนมีเลโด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 ละโดเลโดละโดเลโดละโดเลมีซอนมีเลโดเลมีโดเลมีเลโดลาเห็นไหมครับมีเลโดลาเลโดลาซอนเฮาก็จบได้นะครับพี่น้อง นะบ่จำเป็นต้องเป่ามาสุดนะครับ ลงมือนี้ก็ได้ครับพี่น้องอ่า ลงมือนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ผู้ถนัดเนาะครับ ถ้าหมอลำเริ่มลงเขาก็อวยลงเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพินสิเป่าสุฟังครับมันอยู่ไสครับจุ่มโน้ตโน้ตจังสี่นะครับซอนซอนโดละซอนโดละซอนโดละซอนมันอยู่ช่องไหนนะครับ ซอนซอนซอนนะครับกับเป่าซอนสามเทือนะครับซอนซอนซอนโดละซอนโดละซอนสี่เทือที่ท่องโน้ตโน้ตมานะครับเฮาท่องเท่าใดเฮากับเป่าเท่านั้นนะครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวพินสิ พามาฮอดพี่นะครับ อ่าซอนซอนซอนโดละซอนโดละซอนโดละซอนมีเลโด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 แล้ว ค่อยเป็นค่อยไปนะครับพี่น้อง เป่านะครับซอนนะครับ สามเทือครับ สี่เทือครับโทษทีครับเป่าสี่เทือนะครับโดละซอนโดละซอนนะครับผู้ใดเป่าสามก็ได้แล้วแต่ผู้ถนัดนะครับ ต่อไปมีเลโดนะครับ มีเป่าคู่ก็ได้ครับเป่าเดียวก็ได้ครับ เห็นบ่ อ่า แล้วแต่ผู้ถนัดเนาะครับพี่น้อง มีเลโดมีเลโดนะครับสี่เทือนะครับที่นี่เขาก็เป่าร่วมกันนะครับ ต่อนะครับ มันอยู่ใสครับ ลาโดเลโดลาโดเลโดลาโดเลมีซอนมีเลโดเลมีโดเลนะครับ ต่อนะครับ ท่านบ่ครับลาโดเลโดลาโดเลโดสองรอบนะครับลาโดเลโดลาโดเลมีซอนมีเลโดเลมีโดเลนะครับต่อนะครับ ต่อนะครับ อ่า มีซอนมีเลนะครับเห็นไหมครับมีซอนมีเลโดลาโดเลมีซอนมีเลโดลาเลโดนะครับฮอดทีนะครับ เห็นไหมครับมีซอนมีเลโดลาโดเลมีซอนมีเลโดลาเลโด อ่า ต่อนะครับโดลาเลโดแล้วครับต่อลาโดเลโดลาโดเลโดลาโดเลมีซอนมีเลโดเลมีโดเลนะครับ ต่อเลยนะครับฮอดทีนะครับ ลาโดเลโดลาโดเลโดลาโดเลมีซอนมีเลโดซอนมีเลโดเลมีโดเลเห็นไหมครับพี่น้อง อ่าต่อนะครับลาโดเลโดสองสองเทือนะครับ ต่อนะครับ อ่า โดเลแล้วครับ ลาโดเลมีโดเลอ่าโดทีโดเลโดทีเนี่ยโดทีโดเลโดมีโดเลโดทีโดเลโดมีโดเลสองรอบนะครับ ใกล้สิจบแล้วครับพี่น้องเอา ซุนครับซุนกล้องโอ้ย <laughs> โดทีโดเลนะครับ ท่านบอกครับเอาไหมครับ นะครับ โดทีโดเลโดมีโดเลโดทีโดเลโดมีโดเลต่อไป โดมีโดมีโดมีสามเทือนะครับเลโดต่อเลยนะครับโดมีโดมีโดมีเลโด ลาโดเรมีนะครับเห็นไหมครับ โดมีโดมีเลอ่าโดมีโดมีโดมีเลโดลาโดเรมีนะครับ ท่านบอกครับเอาไหมครับโดมีโดมีโดมีเลโดลาโดเรมีนะครับ อ่าเอาไหมนะครับ ต่อนะครับ ลาโดเรมีนะครับ ซอนมีเลโดเรมีโดเลมีเลโดลาเลโดลาซอนจบนะครับซอนมีเลโดเรมีโดเลมีเลโดลาเลโดลาซอนนะครับ ซอนมี เห็นไหมครับพี่น้อง ซอนมีเลโดเรมีโดเลมีเลโดลาเลโดลาซอนนะครับ แล้วเขากับเป่าวน ขึ้นไม้นะครับพี่น้องพอจะจบนี่เขากับเป่าขึ้นไม้ซอนซอนซอนเนี่ยเป่าสองรอบก็ได้นะครับหรือเป่าสามตัวก็ได้หรือเป่าตัวเดียวก็ได้ครับซอนโดลาซอนโดลาซอนโดลาซอนอ่าวนกันไปวนกันมาอยู่นี่แหละครับพี่น้อง จนหมอลำ อ่าล่ำจบนะครับพี่น้องเขาก็หาหมองไว้ลงนะครับเดี๋ยวพี่สิเป่าอ่าให้ฟังนะครับ นะครับหรือเฮาสิหาหม่องลงกลางๆ ก็ได้ครับหรือว่าเฮาขึ้นไปแล้วหมอลำสิลงแล้วนะครับเฮาก็เป่า นะครับนี่คือหม่องลงนะครับมีนี่โดลาซอน นะครับ อ่าแล้วบัดที่นี่ ช่วงนะครับช่วงไอ้ หมอลำเดินนะครับสิเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวพินสิเป่าให้ฟังอีกนะครับ อ่า อี พี หน้านะครับ เป่าให้ฟังแล้วก็สอนไปนะครับ นำ อี พี หน้าเนาะครับพี่น้อง โน้ตแต่ละตัวก็แตกฉานออกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องอย่างเช่นตัวนี้ครับออกมานี่ก็ได้ครับ นี่ครับบ่ตามโน้ตพอเฮาเป่าไปแล้วตามโน้ตมันมีหลายไหมครับพี่น้องเขาก็เสริมเข้าไปเสริมเข้าไปก็ได้ครับซอนซอนซอนโดละซอนโดละซอนโดละซอน ซอนมีเลโดเรมีเลซอนซอนมีเลโดเรมีโดเลซอนมีเลโดเรมีเลซอนเห็นไหมครับซอนมีเฮาเสริมเข้าไปซอนมีเลโดเรมีเลซอนมีเลโดเรมีโดเลซอนมีเห็นไหมครับซอนมีเลโดเรมีเลซอนซอนมีเลโดเรมีโดเล มี มีมีมีเลโดมีเลโดมีเลโดเข้าไปก็ได้ครับสิเป็นจังซี่ครับ ตอนแรกมีเลโดมาของเฮามาเฮาก็จะไปตกที่ซอนครับ สิเป็นซอนละซอนมีซอนละซอนมีซอนละซอนมีซอนละซอนนะครับเดี๋ยวปอฟังครับพี่น้อง หมุนไปหมุนมายังสี่แหละครับพี่น้องอ่า เขาก็หาหมองอวยลงนะครับพี่น้อง พอกัน อี พี หน้าเนาะครับพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้สำนีสกอนนะครับจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยครับสำหรับพี่น้องที่กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด อ่าคอมเมนต์ ส่งมานะครับพี่น้องอ่า ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง อย่าลืมครับพี่น้อง ช่องนะครับอ่า พินสามสาย Channel ครับเป็นภาษาอังกฤษครับ P I N นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับเลขสามนะครับสาย S A Y นะครับแล้วก็วรรค Channel Channel เป็นภาษาอังกฤษ C นะครับ C Channel C H A นะครับ W N E L นะครับ จังสิพ่อนะครับสำหรับช่องของพินนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็เอาไว้สำนีสกอนนะครับพี่น้องพ้อกัน โอกาสหน้านะครับ อี พี หน้านะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของพินนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ไว้สำนีสกอนครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ